ครับสวัสดีครับพบกับผมป๋าหม๋อง Channel นะครับ วันนี้อ่าก็จะพามารับชมอ่ารถไถคูโบต้านะครับตัว เอ็ม หกสองศูนย์สี่ นะครับ ก็มาดูการทำงานนะครับ วันนี้มาทำไม้แปลงนะครับเป็นยางเล็ก ตอนนี้ก็กำลังจัดเรียง ต้นไม้ยางนะครับจัดเรียงแล้วก็ลากไปทีเดียวนะครับผม ครับ มาดูว่าพละกำลังของตัว หกสองนี้ จะดีแค่ไหนครับ ตอนนี้ ที่จังหวัดตรังร้อนมากครับผม ร้อนร้อนมากๆเลยครับผม ก็มาดูการทำงานนะครับ หญ้ารกมากครับผมหญ้ารก ถึงหัวเลยนะครับ จัดไปครับจัดไป เรียงไม้ก่อนนะครับแล้วก็ลากไปทีเดียวนะครับ ลากไป ตัด ตรงที่รถอยู่นะครับ ครับอันนี้ผมชอบโรบามากนะครับผมโรบาทำมาสวยเลยครับผม ลันไปแล้วครับผม ลันไปแล้ว โรบาอย่างสวยครับอันนี้ รถเพิ่งออกได้ประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ก็อย่างว่าครับอ่า เอามาใช้งานไม้งานลากไม้ก็สภาพจะดูโทรมเร็วหน่อยนะครับ ตัวงานไม้ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักอยู่นะครับกิ่งไม้กิ่งอะไรก็บิดพวนรถไถได้ครับ แต่ซื้อมาประมาณครับผม โรบาอย่างสวยครับวันนี้ ปาไปรวมกันในกองเดียวแล้วก็ลากไปนะครับ กำลังคล้องโซ่เลยนะครับ มาดูกันนะครับ ลากไปแล้วนะครับ โอ้ โอ้ล้อฟรีล้อฟรีครับ โอ้ ไปอย่างสบายเลยนะครับผม ทรงสวยครับคันนี้ โอ้ลากมาแล้วครับกำลังเหลือๆเลยนะครับ ตัวอกสอง สี่สุด โอ้ฝนเยอะมากครับ หัวปักดินแล้วนะครับ ครับโคนโคนต้นยาง ปักดินปักตอแล้วครับ โอ้ลากมาแล้วครับ ลากไปแล้วครับผม ลากมาตัด ไม้ตรงนี้ครับผม โอ้ตรงนี้ร่มเลยนะครับผม คนเยอะมาก อืม ใจเกียร์ได้หลัก ใช้เกียร์กระต่ายเกียร์หนึ่งกระต่ายนะครับลากไม้ครับผม ท้องฟ้าสวยนะครับวันนี้แต่ว่าร้อนไหม ครับก็ เอามาให้ดู รับชมกันขำๆนะครับเล่นๆครับมาดู การทำงาน ของ ตัวอกสองนะครับอกสองขีดศูนย์นะครับผม เดี๋ยว ก็รอชมอ่าตอนที่ลากไม้ใหญ่ๆนะครับ ครับมาดูลากไม้ใหญ่กันนะครับโอ้โหใหญ่มากครับ ดูว่าไอ้หมกสองจะไหวไหมครับ อันนี้ใส่โรตีครับผม เหยียบล็อกกันฟรีเรียบร้อย ไหวไหมครับ ติดหัวตอมาแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มันเป็นเนินอยู่ครับผม ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากครับผม ไหวไหมครับไหวไหม โอ้ สบายครับ เอ็ม หกสอง ครับผม โอ้ สุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้จนตอติดเนินนะครับ โอ้เชือกขาดเลยครับ เชือกหลุดครับเชือกหลุด มัดใหม่ครับผม ตอนนี้ลากไปทีละท่อนก่อนนะครับมันติดเนินครับผม มันติดเนินครับ ติดหัวตอไม้ครับ ลากไปทีละต้นครับผม โอ้ขาดเลยครับโอ้โซ่ขาดเลยครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับกับ เอ็ม หกสอง อันนี้ครับ ถ้าไม่ติดต่อไม้ก็ลากไหวอยู่แล้วครับ สุดยอดจริงๆครับ ครับมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับต้นคูณนะครับ ตอนนี้ใส่เต็มเหนียวครับผม โลซีครับผม
ครับวันนี้ก็พาเจ้า เอ็ม หกสอง ไม้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ อ่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสำเนียงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมเป็นคนใต้นะครับ ครั้งหน้ามีอะไรดีๆอะไรที่ใหม่ๆเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ช่วยฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใหญ่จริงๆ